ไปดูแพะแพะวิ่งเล่นกันครับพี่น้อง <laughs> ลูกแกะลูกแพะวิ่งเล่นกัน นู่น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  เขาวิ่งเล่น เดี๋ยวไปดูห่านวิ่งไล่นะ ห่านเขาไม่ชอบให้ใคร ให้ใครเข้าไปข้างในโรงเรือนนู่นน่ะนู่นน่ะ โอ้นั่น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 วิ่งเล่นใหญ่ แม่กับลูก อ๋อห่านยังไม่ไล่ โอ้นั่นนั่นนั่นวิ่งหยอกกันใหญ่เลย นั่นนั่นหยอก โอ้น่ารักมากอ่ะ เขาวิ่งหยอกกัน น่ารักมากทำอะไรกันเนาะ อืม วิ่งขึ้นแท่นแล้ว <laughs> น่ารักมาก ขึ้นแท่นมาแล้ว โอ้โอ้โอ้ห่าน ห่านจะไล่ไหม นั่นน่ะห่านไล่ห่านไล่เป็ด นั่นนั่นนั่นไล่ไหม นั่นไล่ไล่ไม่ห่านไล่ห่านไล่ห่านไล่อู้ ห่านเขาไม่ชอบให้เข้าเข้าไปข้างในนะเด็กๆอ่ะ <laughs> เด็กๆออกมาข้างนอกกัน เห็นไหม นั่นนั่นห่านไล่ โรงเรือนเขานะ ถ้าเด็กๆจะเข้าไปนะต้องผ่านห่านก่อนเร็ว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  เด็กๆเขากลัวห่าน รถ ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชม ห่านเขาดุค่ะ เวลาใครเข้าไปในโรงเรือนเขาก็จะดุ เด็กๆกลัว <laughs> เลี้ยงห่านไว้เฝ้าบ้านดีนะคะ โอ้ ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ